สวัสดีจ้ามา EP 2แล้วจ้า ยกนิ้วพีดไม่เป็นไร นี่เราก็กำลังจะกลับนะคะเรากำลังจะกลับแล้วเย้กำลังจะกลับ เราพูดผิดนะเป็น EP 2นะคะ EP 2เดี๋ยวเราเดินไปลงไปข้างล่างคือจะไปหาน้องกระต่ายแดงหรือว่ากลับหอพักหรือโรงแรมของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยเราเดินกินขนมด้วยนี่โคลา อร่อยมากเลย นี่คือข้างล่างนะคะ เราเดินลงไปข้างล่างกัน เขากำลังถ่ายรูปอยู่นะคะนี่คือเบื้องหลังการถ่ายรูป ไป เราลงไปกัน นี่นะต้นคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะไปลงไปกัน นี่นะคะก็จะมีกรงนกด้วยนะ ลงไปข้างล่างกัน แล้วขอนั่งแป๊บหนึ่งนะคะเหนื่อยว่าซ่าน นี่เขาจะถ่ายรูปให้เรานะคะ ไอ้คุณพ่อของเรานำเหนือการถ่ายรูป ยิ้มเลย สวยๆงามๆเลิศเลิศเลิศ สวยมากเลิศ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  เป๊ะแน่น โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเพื่อไปหากระต่ายน้อยเราคิดว่าน่าจะเป็น EP 3สำหรับการเข้าหอพักนะคะ ไม่ใช่หอพักหรอกทำไมเราพูดผิดตลอดเลยว่าหอพักเนี่ยมันไม่ใช่นะคะมันคือโรงแรมของเกาะล้านนะคะ เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างกันก็คือไปหากระต่ายแดงน่ารักมากเลยสีชมพูเป็นเล่นเลย นี่นะคะข้างล่าง นี่ค่ะข้างล่าง นี่ข้างบนก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะบันไดคือมันเสียวมากคือในกล้องมันดูไม่เสียวแต่ว่า จริงๆแล้วมันเสียวมาก แต่ อะไรนี่ค่ะเร็วเร็วเลยนะทุกคนนี่ ลงมาข้างล่างแล้วทุกคน
ไม่ถ่ายจะถ่าย
นี่คือกระต่ายชมพูนะคะทุกคนกระต่ายชมพู สวยมากเลยนี่คือพี่สาวเรานะคะสีชมพูกลืนกันกับ กระต่ายชมพูมากเลยนะคะนี่ก็จะเป็นประตูนั้นนะ ประตูไม่ใช่ประตูหรอกแต่ว่าเป็นอันนั้นนะโอเคทุกคนเดี๋ยวมาต่อ EP 3สำหรับการเข้าที่พักนะคะบ๊ายบายนะ นี่เรากำลังถ่ายรูปอยู่กับกระต่ายแดงนี่เรามานี่ อีดาวดาวด้วยนะอีดาว โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะคะ โอเคชิ